สวัสดีจ้าพี่น้อง แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตอใหญ่ขึ้นมาหน่อย ไม่หน่อยนะคะ ตอใหญ่ ตอใหญ่แล้วก็ ตุ้มก็ใหญ่ด้วยนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นละนะ ต้นละแปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ไม้กิ่งขึ้นสมบูรณ์นะคะ เป็นไม้ใต้ดินค่ะ ไม้ใต้ดินตอใหญ่นะคะ ตอใหญ่พอสมควรนะ ยกหนักเหมือนกันนะคะ แม่ค้ายกหนักคักค่ะพี่น้อง <laughs> ยกขึ้นถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งกันหนักคือกันได้ปวดหลังแล้ว เริ่มปวดหลังแล้ว มื้อนี้มีสามตอค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ตอที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ตอที่หนึ่งนะคะ นี่ตอที่หนึ่ง มันจะมีรากหน่อยนะคะ มันจะมีรากด้วยนะ นี่มันจะมีรากด้วยนะคะ ต้นหนึ่ง เป็นต้นที่หนึ่งก็จะมีราก รากมันรากไม่ใหญ่ แต่ว่าไม้ ไม้พวกนี้รากดีมากๆนะคะ รากฝอยลายคักค่ะพี่น้องนะ มีรากด้วยนิดๆหน่อยๆ อันนี้ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองก็สิขึ้น มีรากขึ้นเป็นกลุ่มกอค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นไม้ใต้ดินคือกันเด้อค่ะเด้อ เป็นไม้ใต้ดินหมดเลยนะคะ นี่นะ ไม้ซากใต้ดินตอเท่ากันนะคะ ตุ้มเท่ากันหมดเลยนะ เนี่ยสามต้นเนี้ยตุ้มจะเท่ากันนะคะ ก็เลยบวกราคาเพิ่มอีกนะคะ มันจะใหญ่ขึ้นมา มันจะตุ้มใหญ่กว่า ตอหกร้อยคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้ตอแปดร้อยห้าสิบรวมส่งนะ มีสามต้นนะคะ วันนี้มีสามต้น รับสามต้น สองพันห้าร้อยบาทนะคะ ลดให้ห้าสิบบาท <laughs> <laughs> ถือว่าลดอยู่เด้อ <laughs> ก็ลดให้อยู่นะคะ เดี๋ยวอาจจะมีตอเล็กๆแถมแต่ว่าไม่ให้ดูนะคะ ถ้าใครเอาสามต้น สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยจะมีตอเล็กแถมให้นะคะ แพ็คตะกร้า เดียวกันได้ ต้นแถมก็จะเป็นไม้ใต้ดินเหมือนกันนะคะ ตอเล็กๆมีอยู่ มีอยู่ รุ่นประมาณที่เราจะขาย เท่าไหร่อ่ะ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นแหละ อันนี้กิ่งขึ้นสมบูรณ์มากนะคะ นี่มันเป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้เก่านะ ต้นนี้นะ เป็นไม้เลี้ยง กิ่งใหญ่แล้วนะคะ นี่ ดูรากเขานะคะ เป็นไม้ ตอใต้ดินนะคะ เป็นรากขึ้นนะคะ นี่ เบอร์โทรหน้าจอนะคะ เบอร์โทรนะ เบอร์โทรหน้าจอ ทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์นะคะ เบอร์ไลน์ อย่างก็เขาเอิ้นอย่างก็ ไอ ดี เออ ไอ ดี ไลน์ <laughs> นะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ รวมส่งนะคะ อันนี้ต้นที่สามค่ะพี่น้องนะ เราให้ดูสามต้นนะคะ ยกหนักนะคะ สามต้นนี้ยกหนักมากเลย นะ ถ้ารับสามต้นจะมีต้นแถมให้หนึ่งต้นนะคะ แต่ว่าไม่ให้ดูนะคะ จะมียกแถมให้ไม่ให้ดูนะคะ จะให้ดูตอนที่มีคนซื้อนะคะ จะถ่ายรูปให้ดูนะ จะถ่ายรูปส่งให้ดูตอนซื้อนะคะ <laughs> ขี้คร้านยกมารีวิวแล้วค่ะพี่น้อง ยกสามต่อนี่ปวดหลังมากเลย ตอนนี้สวยนะคะ รากรอบเหมือนกันนะคะ มีรากรอบด้วยนะคะ นี่ มีรากรอบด้วย แปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ต่อต้นนะคะ ต้นละนะคะ ต่อละนะ สามต้น เอาสามต้นก็ เอ่อ สามต้น สองพันห้านะ ลดให้ห้าสิบบาท แล้วก็มีต้นแถม ไม้ซากใต้ดิน นะ จะมีต้นแถมอยู่ต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ แม่ค้าใจดี ไม้ราคาถูกทั้งถูกทั้งแถม <laughs> ไม้ดีคุณภาพนะคะ ไม้เราไม่รีดตุ้มนะคะ ตุ้มมายังไง มายังไงนะคะ เราก็ ส่งไปแบบนั้นเลยนะคะ ไม้เราจะไม่รีดตุ้มนะ นี่นะ เราจะไม่ตัดรากไม้ เราจะไม่ดึงออกนะคะ เพราะไม้รากมันเดิน เริ่มจะรากเดินแล้วนะคะ ใบขึ้นเนี่ย ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องนะ อันนี้ต้นมะขามนะคะนี่ มะขามกำลังขึ้นใบค่ะ เดี๋ยวให้มันติดดีๆก่อนสักเดือนสองเดือนก่อนเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูนะคะมะขามนะ นี่ก็ตอซาก ตอซากมะขามเทศไม้ก็ยังเยอะอยู่ นะคะ รอให้กิ่งขึ้นดีๆก่อนนะคะ นี่ตะโกนะคะตะโกตะโกงอนะคะตะโก นี่ตะโกงอตะโกโช ราก นะคะตะโกโยง <laughs> รากเดียวนะคะตะโกโยงต้นเดียวรากอันนี้เป็น บุพผาราตรีเอ่อพุทธผานะ ตอเล็กนะคะนี่ตอเล็ก ติดแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า